ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านชาบูคาเฟ่สกายวอล์กนะคะ ร้านติดตั้งอยู่ที่ถนนริมน้ำสองแควค่ะ อยู่ใกล้กับสะพานสังฆราช หรือว่าจะมาจากทางเส้นสกายวอล์กก็ได้นะคะ อยู่ใกล้กับศาลา60 พรรษาค่ะ ร้านจะเปิดปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ ถึง 4 ทุ่มค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ถ้ามาไม่ถูกหรือว่าจะสั่งจองโต๊ะนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0980486966 หรือว่าจะ ผ่านทางเพจก็ได้ค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ 098 ค่ะ 0486966 ค่ะ ทางร้านจะมีอาหารหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ไม่จำกัดเวลา แล้วก็ไม่มีปรับค่ะ
เน้นกุ้งหรือไม่เน้นอย่างอื่น
ทางร้านจะมีเป็นพวกซีฟู้ดนะคะ มีเป็นกุ้งปลาหมึก
คุณกินเหมือนกัน
หมึกบังหมึกกรอบ แมงกะพรุนค่ะ มีทั้งเป็นซีฟู้ด สายเนื้อก็มีค่ะ หรือว่าจะเป็นสายสามชั้น ปิ้งย่าง หมูสไลด์ มีหมดเลยค่ะ ราคานะคะ รวมกับน้ำรวมทุกอย่างเลยค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มผู้ใหญ่จะ 269 ค่ะ
เอามาให้พี่ดิพี่ถ่ายอ่ะ อ่ะ
ส่วนเด็กจะ 149 บาทค่ะ
ทิ้งบอล
ส่วนสูงตั้งแต่ 100 ถึง 130 เซนจะเสียราคาเด็กนะคะ แต่ส่วนสูงกว่า 130 เซนจะตีเป็นราคาผู้ใหญ่ค่ะ หรือว่าต่ำกว่า 100 เซนจะฟรี
เชิญชวนโอเค โอเค